ครับ สวัสดีครับ สวัสดีช่วงบ่ายๆ ครับ บรรยากาศครับ ปล่อยงัวกินหญ้าครับ สุภาพฟาร์มครับ บ้านหนองสิม ตำบลโคกราม อำเภอจตุรพักตรพิมาน จังหวัดเลย เบิ่งครับ <laughs> แดงจนไหม้ แดงจนช้ำครับ ลูกสาวพริกแดงครับ เพิ่งออกได้ 2 อาทิตย์มั้งเนี่ย ลูกแม่นั่นนะครับ สุดยอดเลยว่าให้ลูกดีดีเด้อพี่น้องเด้อ นั่นตัวหนึ่ง ตัวนั้นก็ได้ตัวแม่กัน อยู่ข้างใน แดงเข้มครับ ปล่อยกินหญ้าธรรมชาติครับ 10 กว่าตัว 20 ตัวครับ ถ่ายเบิ่งได้อพี่น้อง บรรยากาศเบิ่งย้อนแสงเนี่ย งามครับ แม่มันโพนอ่างลางดีดีครับ ถ่ายเบิ่งครับ ตัวหนึ่งกำลังสิใกล้ออกละ นมไข่ละครับ เบิ่งตัวสิขายครับนี่ ครับ นี่ครับ ปล่อยกินหญ้านำหมู่ตามปกติเนี่ยครับ ท้อง 4 เดือน ท้องพริกแดงกันนะครับ รับประกันท้อง 4 เดือน นี่ครับ ลูกตัวที่สองครับ ได้ใหญ่ได้ยาวดีแล้วครับ หัวเกือบสิหลุนแล้วครับ เขาก็ซ้ำปมมือนี่ครับ เบิ่งเลยครับ ความสูง 145 บวกลบพุ้นล่ะครับ ได้ใหญ่อยู่ครับ โพนทองสร้างอ่างลึกครับ ลดราคาพี่น้องครับ 17,500 ครับ ส่งให้ฟรีทั่วอีสาน นี่ขาข้างขวาแล้วครับ ยับนิดนึงนะครับ พี่น้องบอกกันนั่นล่ะ นะ ปกติย่างจั่งซี้บ่เห็นเลยครับ เบิ่งเลยครับ บ่เห็นครับ ยามซี้เป็นปกติยามเว็นนี่ครับ เบิ่งบ่ออกหรอกครับนี่ มันน้อยๆ หนึ่งครับ มันแต่งเอาแต่แก้เอาก็ได้อยู่ แต่ว่าบ่เฮ็ดอะครับ ไปตามนั่นแหละครับ บอกกันครับ นั่น ขาข้างขวานะครับ นิดนึงครับ ยับนิดนึงครับ รับประกันท้อง 4 เดือนครับ นั่นแหละ ส่งให้ฟรี ทั่วอีสานบ้านเฮาครับ ใช่ ปล่อยธรรมชาติเนาะ หวงลูกแหน่จักหน้อยครับ ธรรมดาลูกน้อยๆ อยู่ ไปลุ้นเอาลูกมันพี่น้อง ถ้ามันออกมา ถือว่าคุ้มนะครับ เบิ่งแล้ว แต่ว่าผู้เฮาก็เลี้ยงดอกครับ นี่เลี้ยงเอาลูกมันให้ไปลุ้นเอานี่ เบิ่งผลงานเลยครับ สาวพริกแดง โอ้ย สีนี่บ่มีหม่องแป้วหม่องด่างเลยครับ เฮ้ย แดงไหม้แดงแสบตา ตัวนี้ก็ให้ลูกดีกันครับ ลูกตัวแรกมันบ่แม่นธรรมดาเลยครับ ย่างก็ปกติแล้วครับ ย่างแบบปุ๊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 บ นั่นแหละ นั่นล่ะ หมู่หนึ่งครับ ทั้งขาวทั้งแดง ทั้งนอนอยู่ครับ บรรยากาศกลางทุ่งนา ลมแฮงเลยครับมื้อนี้ ลมแฮง อาจจะมีเสียงลมเข้าพวกพาก ลงปลายไม้ครับ ลม นี่ก็ให้ลูกดีกันครับ ลูกมันโตอยู่ข้างคอกงัวล่ะ ให้ลูกดีครับ 17,500 เด้อครับ ขายผู้รับได้ล่ะครับ ครับ ผมว่าบ่เพียงนะ ออกลูกได้อยู่ครับ ครับ นี่ กินน้ำครับ โคนอ่างลางดีครับ มันอ้วน มันท้อง 7-8 เดือนนี่ ซับวงแดงนี่งัวแม่นี่ครับ หางก็ถือลามเลย คอเข่าลงมา นี่ล่ะครับ คอรอเล็บน้อยไปแล้วครับ ถือว่าได้สดดีครับ ตัวที่สองต่อไปครับ คอขาดำ ได้เครื่องดำเบิดครับ หูดีซ้ำ น่าเลี้ยง น่าเก็บ ปล่อยไว้นำหมู่ครับ นั่นล่ะ หน้าก็งาม หน้าก็หล่อ บรามันของแท้ล่ะครับ หูจิ้นล่ะครับ <laughs> เออ เนาะครับ ไทยเบิ่งครับ น่ารักคักเลย ผลงานแม่ให้ลูกดีคักเลยครับ พ่อพริกแดงนี่ นี่ <laughs> กันมาต่อไล่กัน มันก็ได้ 2 อาทิตย์ ตอนนั้นมีเข้มกว่าอยู่ ตั้งยังไรเดียงสาหาวต้องๆ นี่ครับ ครับ น่ารักครับ ได้เห็นบรรยากาศท่งไฮ่ท่งนาพี่น้องเด้อ นั่นล่ะ เบิ่งงัวเนี่ยครับ งัวเนี่ย ผู้ใดอยากไปเลี้ยงไปขุนครับ เหลือต้นซาดครับ ก็อยากเอาไปตลาดนะ ไปตลาดก็ไปขึ้นรถเขาครับ จบที่เคียงเนี่ยแล้วผมขึ้นเรือตน อยากให้ผู้เอาไปเลี้ยงไปขุนต่อซะดีครับ ลดราคาแล้วพี่น้องเด้อ 9,500 นี่ครับ งัวแม่แบบนี้ นั่นแหละ ตีราคาเนี่ย ราคางัวผู้ละครับ นี่ครับ ความสูงความใหญ่ทั้งใหญ่ทั้งยาวคือกันแหละครับ เบิ่งเลยครับ ยาวอาลาดดี กำลังอ้วนกำลังเหลี่ยมกันครับ ผมเลี้ยงไว้หลายมื้อแล้ว คันมันไปตลาดแล้วมันก็จบแล้วล่ะ ผมก็คือเหลือตัวมันอยู่ เลี้ยงไว้ก่อนครับ ความสูงก็ 140 บวก ไปหา 145 กันครับ กำลังเหลี่ยมเลยครับ ครับ 9,500 ครับนี่ มาครับ นี่ <laughs> ครับ โทรมาอยู่หรอกครับ ผมบ่ทันได้จังหวะ บ่ทันได้ราคากัน นี่มันฮู้ดิครับ แต่เห็นผมมาถ่ายคลิป มันอยากกินห้ำแล้ว บ่าย 3 บ่าย 4 ก็สิอยากเข้าคอกละ มันเคยได้กินห้ำเนาะ พี่น้อง สดๆ อยู่ เด็ดตน นี่ เดี๋ยวถ่ายคลิปแล้วครับ ครับ อ่ะ พี่น้องนั่นละ สนใจก็ทักมาโทรมาครับ ขายผู้รับได้ล่ะครับ ครับผม ครับ ก็ขอจบคลิปไว้แค่นี้แหละครับผม ครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ สวัสดีครับ ครับผม